ไม่เหมือนเหมือนเกมอื่น
ไม่ได้
เกมอื่นที่เล่นกัน
Xbox อะ
ไม่เหมือนถ้าเป็นพวกเกมอื่นๆอ่ะมันจะเล่นด้วยกันยังไง
จะมาเบียดทำไมวะเนี่ย
ลิงก์ account ไง
หัวแตก
E A อะลิงก์ได้
อ๋อ
battlefield ภาคไหนนะพี่
ภาคห้า battlefield V
ภาคห้าภาคห้า
V V Year Two Edition เนี่ย
โดน เอ็ม วัน อีก
หัวแตกหัวแตก ตรงจุดเหลือง
ตรงพุ่มตรงตรงทุ่งทุ่งเหลือง
โดนหัวเฉยเลย
มีใครมี
เอาทำอะไรไม่รู้ขอก่อนกันนะ
ตั้มเลย
ไม่ผมไม่ชนะ
สวยมันนี่มันอยู่ตรงนี้
Genau da! Es ist gefährlich! Aufpassen, da ist Gefahr!
นี่นี่นี่ตรงนี้ตัวนึงโอ้หลายตัวเลยฮะ แตก มาก่อสร้างบ้านอะไร เฮ้ย ข้างหน้าซ้ายมือซ้ายมือคุณตั้มซ้ายมือตรง